ใจเย็น คุณหมอกำลังผสมยาให้เมย์ ใจเย็นๆคุณหมอกำลังผสมยาให้
อ๋อไม่
เอาไม่เจ็บลูกไม่เจ็บนิดเดียว นิดเดียวไม่เจ็บครับเจ็บ
อันตราย
ไม่เจ็บ
ม้วนมาใส่เอาไปยัดใส่ปากเลย
เจ็บครับ อึ๊บเฮ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมันมีถ้อย ขอบคุณครับ